Biz Variety Smart Wealth ค่ะ มาบริหารจัดการความมั่งคั่งกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณเกมบอกค่ะว่า เราจะต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้เราไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความร่ำรวยได้ แต่สิ่งสำคัญนอกเหนือจากนั้นก็คือเราจะต้องมีจิตที่แข็งแกร่งด้วย เมื่อเรามีทั้งสองอย่างนี้เป็นองค์ประกอบแล้วนะคะ เราจะสามารถออกจากวงล้อมวงกลม แล้วก็ก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง แล้วก็ความร่ำรวยได้ยังไงคะคุณเกม
ผมเคยเจอคำถามนี้จากแฟนหนังสือเหมือนว่า คือเนี่ย ฉันก็รู้ทฤษฎีนี้แล้วนะ แล้วฉันเนี่ย
ค่ะ
จะไปยังไง
นั่นน่ะสิคะ
เหมือนผมเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบว่าไอ้วงล้อมชีวิตเดิมๆเนี่ยผมเดินวนอยู่ชีวิตเดิมๆเฮ้ยจะก้าวไม่ก้าวจะก้าวไม่ก้าว คือเหมือนว่า หลายท่านเนี่ยรู้รู้หมดแล้วแหละ ทำอย่างนี้ถึงจะรวยอย่างนี้ถึงจะรวย แต่ก็ไม่ก้าว
ค่ะ
นี่แหละ มันเหมือนว่าการที่น้ำจะเดือดเนี่ย ถ้าผมบอกว่าจุดเดือดของน้ำคือความสำเร็จหรือคือหรือความรวยเพราะฉะนั้นน้ำมันจะเดือดได้เนี่ย เราต้องทำยังไง
ต้องต้มน้ำ
ต้มน้ำด้วยทำยังไงคือน้ำมันจะเดือดได้เนี่ยเราต้มน้ำ
ค่ะ
เราใช้อะไรทำให้มันเดือด
ใช้ความร้อน
ถูกต้อง เราต้องใช้ความร้อน
ค่ะ
ความร้อนพลังงาน ไอ้พลังงานความร้อนทำให้น้ำมันเดือดเนี่ยเพราะฉะนั้นคือพลังบวกทำให้จิตมันผลักก้าวออกไปจุดเดิมมันคล้ายๆกัน
ค่ะ
มันเหมือนแบบว่า เอ่อ อย่างอย่างไอน์สไตน์
ค่ะ
เวลาเขาจะไขความลับของจักรวาลสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาจะมีสมาธิและมุ่งมั่นนั่นคือพลังงานบวก คุณและคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จในโลก จะต้องมีสมาธิมุ่งมั่นในสิ่งนั้นนั่นคือเรื่องของจิต คือทุกคน
ค่ะ
โทมัสเอดิสัน ถ้าเกิดสมมุติว่าโทมัสเอดิสันเนี่ย เขาเป็นสมาธิสั้น ประดิษฐ์ คือทดลองหลอดไฟดับ ไม่ติด
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จสองครั้งเลิกเป็นไงความสำเร็จเขาเข้าไปไม่ถึง แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า ไปนั่งสมาธิสองวันเหนื่อยกลับบ้าน
ค่ะ
ไปอยู่ ในวังดีกว่า เขาก็ก้าวไปไม่ถึงความสำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือไอ้ตัวนี้ที่แบ่งนั่นน่ะคือเรื่องของจิตนั่นก็คือพลังต้องพอ
อืม
พลังมันออกมาในเรื่องของความเพียรความอึดความมุมานะเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
พลังคุณพอมันจะทำให้ จุดเดือดคุณถึง มันจะทำให้คุณกล้าก้าวจากวงล้อมชีวิตเดิมๆตอนนั้นนะผมก็ไม่พอแล้วผมทำยังไงเออผมทำยังไง ผมพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่พลังมันสูง
อย่างเช่น
สัมมนา
อืม
บางครั้งหลายท่านเนี่ยไปสัมมนาไปสัมมนาไปฟัง เรื่องการเงิน
ค่ะ
การลงทุนหุ้นทองคำเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอัพพลัง เฮ้ยพลังมันพีคนะ
ค่ะ
ปื๊ดมันคือไฟมันเกิดคือแบบกลับมาถึงบ้านมันฮึดเนี่ยมันจะทำโน่นทำนี่พอวันรุ่งขึ้นเป็นไง
อา
ห่อเหี่ยว
พลังเริ่มลด
เขาเรียกว่าพลังมันไม่เสถียร
ค่ะ
อ่าพลังจิตเนี่ยพลังทั่วๆไปเนี่ยมันขึ้นแล้วมันลงมันกระจายเพราะฉะนั้นคือพลังในตัวเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือเหมือนว่า การที่คุณจะเป็นคนรวยได้เนี่ยคุณจะต้องพลังทำพลังจิตให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะเป็นซุปเปอร์ไซย่านั่นคือคนรวยเพราะฉะนั้นคือคุณจะทำให้พลังตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสถียรอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยคุณต้องอัพ
อืม
วิธีการอัพนั่นคืออ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
เข้าสัมมนาแค่สองอย่างถ้าคุณทำเยอะๆคุณก็โดดออกไปได้
เข้าสัมมนา แสดงว่าจะรักษาพลังงานในด้านบวก
ให้ตัวเองอะ สูงพอสูง
ค่ะ
อ่าสมมติรู้แล้วว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะออกไปทำร้านอาหาร
ค่ะ
จะปั้นร้านอาหารทำร้านของเราของเราเนี่ยบางคนที่ทำไม่ได้เพราะว่ารู้แล้วแต่ไม่ตัดสินใจบางคนต้องตัดสินใจพอตัดสินใจเสร็จแล้วเนี่ยพลังเฮ้ยจะกล้าก้าว กล้าก้าวหรือไม่กล้ากลัวจะทำไปอะไรเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเมื่อพลังเราพอเนี่ยมันจะไม่กลัว มันจะก้าวไปไอ้พลังความกล้ามันจะชนะความกลัว
ค่ะ
มันก็พอพลังเราเกินแปดสิบก็กลัวใช่ไหมกลัวไม่ใช่ความกลัวหายไปความกลัวยังอยู่แต่กล้ามากกว่า
ค่ะ
พอกล้ามันก็กระโดดเข้าไปทำ
ซึ่งมันก็เหมือนคล้าย ๆ กับเสี่ยงนิดหนึ่งด้วย
ใช่ มันบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเสี่ยงเนี่ยมันจะเจ็บตัวไหมถ้าเราไม่เสี่ยงผลลัพธ์ที่ได้
ค่ะ
คือศูนย์
ถ้าเราไม่เสี่ยงผลลัพธ์ที่ได้คือ ศูนย์ เพราะเรายังอยู่จุดเดิม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกับชีวิต
แต่ถ้าเราเกิดเราเสี่ยงผลลัพธ์ที่ได้
โอกาส อาจจะเจ๊งก็ได้ หรืออาจจะรวย
โอกาสอาจจะเจ๊ง หรืออาจจะรวย
เพราะฉะนั้นคือนี่แหละเพราะฉะนั้นคือคนที่ไม่กล้าก้าวเลยเนี่ยคือคุณศูนย์นั่นคือคุณอยู่จุดเดิม
ค่ะ
บางครั้งคือชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่คุณต้องการเปลี่ยนคุณต้องกล้าตัดสินใจและก้าวออกไปก้าวออกไปบางคนก้าวและพลาดบางคนล้มหัวแตกไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
มาดูอีกมาดูต่อมันยังไม่จบมันไม่ใช่เรื่องง่ายของคนที่จะรวยเพราะฉะนั้นพอคุณก้าวออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งมาดูเรื่องของความรู้และจิตใหม่
อืม
ความรู้คุณพอไหม เพราะคนที่ก้าวออกมาทำธุรกิจก้าวออกมาลงทุนเนี่ยหนึ่งและ ความรู้คุณหมาดๆเหมือนสดๆซิงๆมันยังไม่ได้ถูกกลั่นกรอง
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ใช่สิ่งที่ใช่ทฤษฎีที่เรียนมาทฤษฎีที่รู้มาแต่พอมาทำธุรกิจแม้กระทั่งธุรกิจเดียวกันกับคนที่สอนคุณมาคุณก็ล้มได้เพราะปัญหารายวันเนี่ย
อืม
มันเหมือนว่าคุณลอกกันไม่ได้ แม้กระทั่งการเล่นหุ้นเหมือนกันบอก
ค่ะ
คุณไปซื้อหุ้นตามเซียนคุณไปซื้อตามนั้น คุณไม่ได้ จังหวะที่เขาซื้อเข้าไป คนที่เขารู้ว่าเขาซื้ออะไรกับคนที่เขาไม่รู้ว่าเขาไม่ซื้ออะไรเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
แล้วเวลาขายก็ขายไม่พร้อมกันเพราะฉะนั้นคือ เหมือนกันคนที่ไปทำธุรกิจก็เหมือนกันบางทีคุณโดดลงไปทำเนี่ยบอกว่าผมบอก อ่ะคุณหมวยลองไปทำธุรกิจนั้นสิ
ค่ะ
คนนี้เขาทำสำเร็จ เออคุณบอกว่าอีกคนหนึ่งไปทำในกอกระโดดลงไปทำสำเร็จในขอรับประกันไหม อ่าเพราะมันดูศักยภาพภายใน
ค่ะ
นั่นดูเรื่องของสมองและจิต สมองมันจะบอกว่าวิธีการตัดสินตัดวิธีการจัดการกับปัญหาตรงนี้มีหนึ่ง สอง สามอ่าแล้วมาดูจิตอีกจิตมันจะเลือกหนึ่งหรือเลือกสองหรือเลือกสามจิตมันเป็นผู้เลือกสมองมันบอกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สามวิธีแก้ปัญหาที่คุณเจอในขณะนี้ในธุรกิจนี้เสร็จจิตแล้วบอกว่าไอ้จิตคนนี้เลือกหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้จิตคนนี้เลือกสองแต่ดัน สิ่งที่ถูกต้องนั่นคือสองไอ้คนที่หนึ่งก็ล้มไป
ค่ะ อืม
นี่คือความต่างเพราะฉะนั้นคือจิตคุณต้องถูกต้อง
ค่ะ
สมองคุณต้องถูกต้องเมื่อเจอปัญหาหรือก้าวไปไม่เจออุปสรรคเนี่ยมันก็จะเป็น
ค่ะ
ทำให้คุณเดินได้ถูกทาง
ค่ะ
และมีแรงส่งไปได้เพียงพอเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ผมใช้นั่นก็คือเหมือนว่า สมมุติถ้าเกิดเราเอา เอ่อ ผมเคยทดลองนะเอาให้ให้ให้กับผู้เข้าสัมมนามาฟังผมเนี่ย เอารางแบบว่าเอาน้ำใส่แก้ว
ค่ะ
สมมติน้ำหนึ่งแก้วเป็นพลังในตัวเรา
ค่ะ
เป็นพลังในตัวเราที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเทในราง เอารางน้ำมาสามราง อีกคนหนึ่งสมมติคุณหมวยหนึ่งราง
ค่ะ
สำหรับผมสามราง แล้วเทน้ำที่มีอยู่ในแก้วผมต้องแบ่งออกไปสามแก้วสามราง
ค่ะ
กับคุณหมวยเทใส่รางเดียวคุณคิดว่าน้ำในรางไหนมันจะไปได้ไกลกว่ากัน
ก็ต้องของหมวยสิคะ
ใช่ คือหลายคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้
อืม
เหมือนว่าคุณจับฉ่ายมากไป บางคนคุณพลังคุณไม่พอหรอกคุณคุณไม่ดูตัวเองบางทีคุณก็ไปเทน้ำใส่อันนี้นึงใส่อันนี้นิดนึงอันนี้หน่อยแล้วใส่เรื่องนี้ใส่ธุรกิจนั้นใส่ปัญหานี้
อืม ค่ะ
พลังคุณถูกแบ่งไปเยอะ
อืม
คุณเลยไม่มีจุด เหมือนว่าการที่คุณจะทำให้ไฟลุกคุณต้องโฟกัสแสงอาทิตย์ให้มัน
ค่ะ
แล้วไฟมันจะลุกได้นั่นคือการรวมพลังเหมือนกันพลังจิตเราบางคนยิ่งมีพลังงานบวกน้อย
ค่ะ
แถมแบ่งไปหลายๆเรื่องนั่นคือ impossible ที่คุณจะ success หรือก้าวจากจุดเดิมได้
ค่ะ
หนึ่งต้องรวมพลังก่อนรวมพลังมุ่งเข้าไปที่เส้นทางเดียว เมื่อสำเร็จแล้วคุณจะไปแตกอีกก็แล้วแต่
อันนั้นก็ถือว่าลอยลำแล้ว
ใช่
นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับสิ่งสำคัญเลยที่เราจะไปสู่ความร่ำรวยแล้วก็ความมั่งคั่งได้ก็คือต้องมาเปลี่ยนแนวคิด
ใช่ เปลี่ยนแนวคิดอัพพลัง
เปลี่ยน mindset ของตัวเองก่อนอัพพลังของตัวเองก่อนนะคะ
ใช่ต้องอัพพลัง
ค่ะ
ครับเข้าสัมมนาอ่านหนังสือ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หนทางในการเลือกนะคะมันดูแล้วมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นถ้าสมมติว่าเราอัพพลังแล้วแล้วเรามีแนวคิดที่ถูกต้องแล้ว
อืม ถูกต้องแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงอะคะ
ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน
เปลี่ยนแน่นอน
ใช่ผมรับประกันเปลี่ยนแน่นอนคนที่ไม่นั่นก็คือหนึ่งความรู้ไม่ถูก
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อ่าบางครั้งคิดว่าถูกแต่จริงๆไม่ถูกสองก็คือพลังคิดว่าตัวเองพอแต่ไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือคุณจะต้องดูตรงนี้จริงๆผมมีแบบทดสอบตรงนี้ถ้าเกิดใครเอ่อเข้าไปสัมมนาของผมเนี่ยมันจะมีแบบทดสอบว่าศักยภาพคุณเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆเราอะพลังพอไม่พอ
ค่ะ ค่ะ อืม
หัวสมองเราพอหรือไม่พอ
ค่ะ
ผมมีตัววัด ถ้าเกิดคุณพอเนี่ยมันจะบอกเลยถ้าเกิดคุณอาชีพไหนเนี่ยระดับของพลังงานตัวนี้จะบอกเลย
ค่ะ
ว่าพลังงานสมองกับจิตของคุณพอไหมถ้าเกิดคุณพอคนที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ทดสอบออกมาแล้วพลังงานต้องย่อมสูงทั้งสมองและจิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อ พลังงานและหัวสมองมันพอแล้วเนี่ยไอ้วิถีชีวิตเดิมๆเนี่ยมันขัง ตัวคุณอยู่ไม่ได้
ค่ะ
มันขังเราอยู่ไม่ได้มันต้องออกไปจนได้
ค่ะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะสำหรับการคิดเปลี่ยนจากคนธรรมดาที่อยากจะร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากเราจะแสวงหาโอกาสในการหารายได้หรือหาความมั่งคั่งจากสังคมแล้ว นั่นก็คือเราจะต้องมีการเปลี่ยน mindset แนวคิดของตัวเองก่อน แล้วก็สร้างพลังบวกจากตัวเอง เพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดที่เป็นความสำเร็จนั่นเองค่ะ นี่ก็ถือเป็นแนวคิดที่วันนี้นะคะคุณเกมสุวิจักขณ์ศรีอารินำมาแชร์ให้เราค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณเกมมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการ Biz Variety Smart Wealth แล้วค่ะ เราสองคนจะลากันไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง วันนี้ Thanawan PanthACHOT และทีมงาน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ